สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้านี้อยู่หนองบัวแล้วนะ อยู่หนองบัวแล้ว คลิปนี้เราอยู่ที่หนองบัวลำพูนะ อำเภอนากลางนะครับอำเภอนากลาง บ้านโนนใหม่ใช่ไหม บ้านโนนใหม่นะ นี่พอดีเจ้าของรถนี่เฮียอยู่นี่นะ ก็เป็นเอ่อ เอ่อลานอ้อยอย่างนี้นะ ก็บ้านโนนใหม่นะฮะ ก็พอดีถึงแล้วเอ่องานที่เอ่อนครพนม หยุดไว้ก่อนนะ หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวทำพร้อมอุบลอีกคันหนึ่งเลยเดือนหน้า นะครับ ก็เลยก็เลยได้มานี่เลย มาหนองบัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมมานอนที่ น่าจะนอนทางนอนเมื่อคืนนอนเขตอุดรมั้งน่าจะขึ้นทางอุดรก่อน มันเป็นเขตที่อุดรนั้น แล้วก็มาบ้านลูกค้าประมาณห้าสิบกิโล นะจากที่ผมพักเมื่อคืนนะ ก็ถึงแล้ว <coughs> ที่รถรถเป็นเอ่อฮีโน่สิงห์เทค นะ ฮีโน่สิงห์เทครถเป็นคันแบบนี้เลย เป็นคันแบบนี้เลยนะ รถขับได้ปกตินะรถขับได้ปกติ แต่อยากจะเปลี่ยนเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นซีรีส์เจ็ดร้อย รถคันนี้เป็นสิงห์เทคเป็นเครื่องเอ่อ เอ็ม สิบ ซี เอ็ม สิบ ซี นะ ตัวนี้ เอ็ม สิบ ซี เป็นห้าเกียร์ slow นะ ตัวนี้นะ เอ่อเป็นรถห้างบ้านเรานี่แหละเป็นรถห้างบ้านเราแล้วมีเกียร์ slow ก็จะมีเกียร์ slow อยู่ตรงนี้ อ่านี่ อันนี้เป็นอ่าเห็นไหม เห็นหรือเปล่านี่มีเกียร์ slow อยู่ลูกหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ slow ไว้แล้วก็ เอาไว้เข้าลงเข้าไล่อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ใส่เป็นเกียร์ธรรมดาของซีรีส์เจ็ดร้อยนะ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดู รถเป็นคันก็จะรื้อแล้วอ่ารื้อได้เลย รื้อได้เลยนะ รื้อได้เลยบอกทีมงานแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วนะผมก็จะเอ่อ กลับเข้ากรุงเทพแต่ก่อนเข้าเข้ากรุงเทพผมจากนี่ผมจะตีรถไปแถวเอ่อเอ่อสุรินทร์นะบุรีรัมย์นะ จะไปเอ่อ บ้านนายกก็นัดกับแกไปแล้วแล้วก็จะเข้าไปหาพี่วุฒิด้วยพี่วุฒิดูก็รอแป๊บหนึ่งนะพี่วุฒิ งานแต่งผมไปไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะเข้าเอาซองมาให้ถึงที่เลยนะฮะ อ่าที่บ้านพี่เลย นะ นะครับ ก็เสร็จงานนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่วุฒิก่อน เข้าไปหาพี่วุฒินะ ก็เดี๋ยวพากลับกล้องดูเลย นี่นะครับ เกียร์ก็มาเป็นเจ็ด speed อย่างนี้นะมี retarder นะตัวนี้เกียร์ retarder คือ retarder คือตัวนี้นะเป็นตัวช่วยเบรกนะ อ่าตัวนี้เขาจะช่วยเบรก ทำงานอ่ามีช็อคเบรกถ้าไม่อยู่ก็เปิด retarder อีกทีหนึ่งก็จะอยู่ดีนะ ถังลมก็นี่นะเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยมาแบบนี้ คันหน้านี่ก็ของซีรีส์นะหลายคนก็ถามว่าต้องเปลี่ยนไหมคันหน้าเปลี่ยนนะครับ คันนี้ก็งานต้องมีถ่างคัสซีด้วยคัสซีความกว้างอยู่แค่แปดสิบเจ็ดนะ ใส่ซีรีส์เจ็ดร้อยต้องกว้างอยู่เก้าสิบห้าผมก็ต้องถ่างคัสซี นี่นะซื้อของมาต้องได้อะไรบ้างนะ คันหน้าต้องเปลี่ยนแน่นอน พอกลางต้องได้มาแบบนี้นะต้องได้มาแบบนี้ นี่นะ แล้วก็ถังลมเกียร์ต้องได้แน่นอน อันนี้ถังน้ำมันลูกค้าก็น่าจะต้องเปลี่ยนละ เอาเป็นมีเนียมสามร้อยลิตรนะ ให้ลูกนี้นี้มีถังลมมาอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหัวกัน อ่ะนี่นะหัวซีรีส์เจ็ดร้อย อันนี้ลูกค้าไปดูมาเองนะผมไม่ได้ดูให้นะลูกค้าไปดูมา นี่นะ สวยอยู่นะคัสซีสวยกริบอยู่เลย ใช้ได้เลยแหละไปดูก็เน้นมาแบบนี้หน่อย นี่เห็นไหม สวยเลยคัสซีเนี่ยบอกว่าไม่มีที่ติเลย อ่าสวยกริบเลย แล้วก็แหนบเน้นเน้นให้เป็นแหนบยาวสองแผ่นแหนบยาวแหนบหนา จะรับน้ำหนักได้ดีกว่าแหนบสั้นสามแผ่นนะ อ่าอันนี้เป็นความรู้ให้ลูกค้าเผื่อไปดูกันเอง นะครับ วันนี้ก็สวยเลยอุปกรณ์ควบคู่ นะสวยหมด ทุกอย่างนะ เครื่องเป็นอ่า อี สิบสาม ซี ยูโร ห้านะ อี เจ อาร์ เหลี่ยม อี เจ อาร์ เหลี่ยมนะ ก็มาสวยๆแบบนี้เลยสีขาวนะ ที่หนองบัวลำพูงานวันนี้วันแรก วันพฤหัสนะ วันพฤหัสที่ยี่สิบสาม นะเดือนมกราคม นะฮะ ก็เมื่อวานนี้มาจากอุบลนะมาจากอุบล มาถึงนครพนมก็ประมาณ ระยะทางสองร้อย สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบหกสิบโลนะ แล้วจากหนองบัวเอ่อจากนครพนมนะฮะมาถึง อ่าหนองบัวลำพูนี้ก็อีกสองร้อย สี่สิบกว่าโล เมื่อวานผมขี่รถห้าร้อยกว่าโลนะ ห้าร้อยกว่าโล ถึงนี่มืดพอดีเลย อ่า นี่นะ ลูกค้าก็ไปดูมานะครับ ก็ดูมาให้ครบก็แล้วกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้นะจะประมาณนี้ ด้านหน้าสวยอยู่นะอ่ามีชายล่างด้วย อ่ากระชนมีชายล่างมีอะไรอย่างงี้นะต้องมาครบๆหน่อยนะฮะ อันนี้สวยใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเริ่มทำวันนี้วันแรกนะวันนี้วันแรกก็คันนี้ตั้งเป้าไว้ หกวัน เดี๋ยวดูว่าหกวันจะเสร็จไหม หกวันจะเสร็จหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับมารอลุ้นกัน ว่าหกวันนี้ผมจะทำเสร็จไหมนะ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันเลยวันนี้วันแรกเลยถึงที่สดๆร้อนๆที่หนองบัว นะครับวันพฤหัสนะ วันนี้นะหลายคนก็ดูคลิปที่นครพนมเห็นเมื่อวานทำคลิปอยู่นครพนมก็ใช่ที่นครพนมผมทำคลิปบอกไปแล้วว่ายังทำไม่ได้นะต้องมาหนองบัวก็เลยมาหนองบัวเลย นะครับก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม